ตอนเด็กๆอ่ะต้องยอมรับเลยว่าร้านหนังสือที่เราเรียกแบบนี้ว่าร้านหนังสืออิสระเนาะมันไม่ค่อยมีอ่ะเราก็จะนั่งรถเมล์ไปยืนอ่านหนังสือที่แบบเซียร์บุ๊กที่เซ็นทรัลอะไรเงี้ยไปอยู่อย่างนั้นทั้งวันเลยถ้าเป็นไปได้ในอนาคตอ่ะถ้าเรามี space อย่างนั้นได้มันก็ดีนั่นแหละเป็นจุดตั้งต้นที่ทดไว้ในใจเสมอเลย ตอนเด็กๆอ่ะเป็นคน ไม่มีเพื่อนนะฮะเพื่อนน้อยเพราะว่าไม่รู้ว่าจะ ปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนหรือว่า connect กับคนยังไงเรารู้สึกว่าการ connect กับคนมันยากมากแล้วเราก็เลยสามารถพูดได้ว่าเพื่อนคนแรกที่เรา connect ด้วยจริงๆคือหนังสือแล้วเราก็ใช้การอ่านหนังสือหรือว่าเรื่องเล่าหรือว่าของตัวละครเนี่ยในการแบบชวนเพื่อนคุยแล้ว
อืม
เราเริ่มรู้แล้วว่าสามารถชวนคนคุยผ่านหนังสือได้นะ แล้วเราก็เป็นคนที่ค่อนข้างคุ้นคิดหลายๆเรื่องนะ เอ่ออารมณ์ความรู้สึกต่างๆรู้สึกว่าจัดการตัวเองยากด้วยก็เลยคิดว่าเออบางทีหนังสือมันฟอร์มความรู้สึกนั้น
อืม
มันฟอร์มเรื่องราวมัน form emotional ของเราอะเราก็เลยเอาสองจุดนี้มาผนวกกันในการเป็นที่ทางของความรู้สึกอาจจะเป็นความรู้สึกเศร้าความรู้สึกโดดเดี่ยวแต่เป็นที่ปลอดภัยของความรู้สึกพวกนั้นแล้วการที่เข้ามาใน space นี้มันโอบรับความเป็นมนุษย์ในตัวเราในแง่ของความรู้สึกรู้สาอืม เพราะว่าเราว่านั่นแหละคือสิ่งที่ Somewhere เป็นคือพื้นที่ของการแบบโอบรับความรู้สึกของผู้คนครับ